ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าคลอง วันนี้ผมจะพามา เที่ยวบ้านหอศิลป์นะครับ ตอนนี้ก็เปิด ให้เข้าชมได้เลยครับ ค่าเข้า สองร้อย บาทนะครับ แล้วก็ค่าตรวจพระเครื่องพระ ที่ ท่านจะนำมาก็องค์ละ ยี่สิบสี่ บาทต่อองค์นะครับ องค์ละ ยี่สิบสี่ บาท ก็เตรียมเงิน องค์ละ ยี่สิบสี่ บาทให้ครบนะครับ เพราะเกินนั้นไม่รับนะครับ องค์ละ ยี่สิบสี่ บาท เพราะที่นี่จะแยก พระได้ครับ คือว่า พระที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ที่ท่านได้ปลูกเสกไว้นะครับ ที่ท่านได้ปลูกเสกไว้นะครับ นะครับ คือท่านสร้างตั้งแต่ สองสาม หกเจ็ด ถึง สองสามเก้าศูนย์ สองสามเก้า หก สองสามเก้าเก้า สองสี่ศูนย์สี่ สองสี่ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด สองสี่ศูนย์แปด สองสี่ศูนย์เก้า สองสี่หนึ่งหนึ่ง สองสี่หนึ่งสาม สองสี่หนึ่งสี่ สองสี่หนึ่งห้า นะครับ คือที่ท่านได้ปลูกเสกไว้นะครับ แล้วเลยจาก สองสี่หนึ่งห้า ไปท่านก็ไม่ได้ปลูกเสกนะครับ นะครับ เพราะพระสุรคังท่านสร้างไว้ ถึงแค่ถึงแค่ สองสี่หนึ่งห้า นะครับ แล้วต่อไปก็ท่านไม่ได้ปลูกเสกนะครับ ก็คือเป็นครูบาอาจารย์อื่นเป็นผู้ปลูกเสกนะครับนะครับ พระสุรคังได้ได้สร้างกันเยอะนะครับ แล้วก็เราจะแยกได้นะครับ คือ สร้างที่ถ้าไม่ทันเราก็จะรู้นะครับ เราก็จะแยกได้นะครับแต่พระที่สร้างที่วังหน้านะครับ เราก็จะรู้ว่าพระสุรคังสร้างที่วังหน้าเป็นผิวพรรณวรรณะรูปทรงแบบไหนนะครับ แล้วก็สร้างที่วังหลังผิวพรรณวรรณะเนื้อแล้ว แล้วก็รูปทรงเป็นแบบไหน แล้วก็พระที่สร้าง ที่วังหลวงวัดพระแก้วนะครับ มีรูปมีผิวพรรณวรรณะรูปร่างแบบไหนนะครับ แล้วก็พระที่สร้าง วังหน้าวังหลังวังหลวง แล้ววังวัดระฆังที่ที่ทันเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพงศรีเป็นผู้ปลุกเสกเราก็จะได้รู้กันครับ แล้วพระที่หลังจากสร้าง สองสี่หนึ่งห้า ขึ้นไปนะครับ ก็เราจะเราจะได้แยกรู้ว่าพระที่ สร้างที่ไม่ทันท่านเจ้าพระคุณคือสร้าง สองสี่ ห้าหนึ่ง นะครับ ก็พระหน้าตาผิวพรรณวรรณะจะคล้ายกันมากนะครับ แล้วก็เราจะรู้ที่นี่จะแยกให้ได้ครับเราจะรู้ว่าทันไม่ทันนะครับนะครับ บางท่านมีเก็บไว้เยอะแยะก็ไม่รู้ว่าทันไม่ทันนะครับนะครับ ก็ที่นี่ค่าค่าตรวจสอบองค์ละ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ ยี่สิบสี่ บาทก็คือเราก็จะมี ตรวจสอบด้วยหลักธรรมชาตินะครับ คือกล้องนี่ครับ นี่ครับ กล้อง พัน เอ็กซ์ นะครับ พันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ ตรวจสอบ ก็มีจอนะครับ แล้วตรวจสอบด้วยหลักวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ แล้วตรวจสอบด้วยหลักพุทธคุณนะครับ หลักพุทธคุณนะครับ คือ นะครับ แล้วก็มีครูบาอาจารย์หลวงปู่อีอติโกท่านเจ้าคุณนะครับ ก็คือเราเป็นลูกศิษย์นะครับพอพ่อให้ไว้ครับ ด้วยนะครับ หลักพุทธคุณนะครับนะครับ ตอนนี้เราก็ จะพาชมเล็กๆน้อยๆนะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับ นะครับ เดี๋ยวก็ ใบ รับรองที่ไปประกวดได้ที่หนึ่งนะครับ มีอ้างอิงนะครับ นี่พระวังหน้านะครับวังหน้านะครับ สร้างที่วังหน้าอันนี้พระสร้างที่วังหน้าครับพระคะแนนนะครับแล้วก็ หลายๆอย่างถึงแบบรูปทรงมีหลายแบบหลายแบบนะครับ คือพระสร้างที่วังหน้านะครับ นี่กลุ่มพระหยกนะครับวังหน้านะครับ ที่มีปิดทองนะครับสร้างสองสี่ศูนย์หนึ่งนะครับมีรวมพุทธหาพุทธพิมพ์รวมพิมพ์มีหลายพิมพ์มากนะครับทุกองค์ไม่เหมือนกันนะครับ ทุกองค์ไม่เหมือนกันนะครับนี่คือพระหยกนะครับ กลุ่มพระหยก นี่คือ สมเด็จพระยันโตพงศรีท่านอัญเชิญพระธาตุนะครับบุญเรือนะครับ สร้างสองสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ พระสร้างสองสี่ศูนย์แปดนะครับคือเราจะรู้ว่าทันไม่ทันนะครับ กรอบกรอบหีบพระนะครับ กรอบหีบเล็กนะครับ เรียกหีบเล็ก อันนี้ก็จะมีกำไลหยกนิดนึงครับ ท่านเก็บไม่น้อยครับไม่เยอะๆครับเก็บไว้ไม่เยอะนะครับท่านเอาไว้ให้สร้างพิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ นี่ครับคือพระวังหลังนะครับเป็นลักษณะนี้ครับ พระวังหลัง นะครับ พระวังหลังพระวังหน้านะครับอยู่ด้วยกันนะครับ ปูนกังไสครับเขียวไข่กานะครับ อันนี้คือหีบ หีบ หีบ พัน หีบร้อยห้าร้อยหีบพันหีบห้าพันหีบหมื่นนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะได้แยกแยะออกครับ หีบร้อยหีบห้าร้อยหีบพันหีบห้าพันแล้วก็หีบหมื่นนะครับ ก็ตามพระนะครับ พระคะแนนก็มีพระคะแนนก็มีพระคะแนนร้อยพระคะแนนห้าร้อยพระคะแนนพันพระคะแนนห้าพันพระคะแนนหมื่นนะครับ ลงเผยแผ่ให้ เอฟ ซี ได้รู้ครับ ถ้าคนอยากมาเรียนรู้ศึกษาว่าพระวังหน้าวังหลังวังหลวงพระสร้างที่วัดระฆังเป็นยังไงก็มาเรียนรู้นะครับมาเรียนรู้นะครับ นะครับ ท่านเจ้าพระคุณท่านอัญเชิญพระธาตุนะครับเรือนะครับ เตาใหญ่ครับ เตาปูนกังไสครับ สร้างสองสี่ศูนย์หนึ่ง มีด มีดโชว์นะครับ สร้างสองสี่ศูนย์หนึ่งสร้างสองสี่หนึ่งหนึ่ง พญาครุฑ พระคะแนนหมื่น ถ้วยรางวัล พระที่ประกวดมาได้ระหว่างพระวังหน้าวังหลังวังหลวงพระสุริคังนะครับไม่เหมือนกันนะครับ คือท่านต้องมาเรียนรู้นะครับจะได้รู้นะครับพระกิ่งปวเรศสร้างสองสี่สองตั้งแต่ยุคแรกมาถึงสองสี่สองสี่สองสี่สามสี่นะครับนะครับแล้วก็สองสี่สี่ศูนย์นะครับ นะครับ นี่พระที่เราแยกพิมพ์ไว้นะครับคือ พระยุคต้นยุคกลางยุคปลายแล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านะครับ แล้วก็คือพวกนี้กางเกงยีน กางเกงยีนผิดแปดผิดตั้งแต่ปีหนึ่งแปดเจ็ดสามถึงปีสองพันสามนะครับ รีวายวินเทจของอเมริกานะครับพวกนี้ของอเมริกาทั้งเลยครับ นะครับ มีอีกมากมายนะครับแต่นี่เราเอาแค่โชว์ได้ครับเอาแค่โชว์ได้นะครับ เพราะสถานที่ไม่พอเพราะพี่พันธุ์เราจะสร้างไม่เสร็จ อันนี้เราทำเป็นบ้านหอศิลป์ให้เรียนรู้ศึกษาไปก่อนนะครับ มีตำราอ้างอิงนะครับทุกอย่างต้องมีอ้างอิงด้วยตำราด้วยหลักฐานนะครับ นะครับ พวกนี้สภาพก็คือ ของที่เป็นของวินเทจก็กล่าวตามสภาพครับเพราะอายุของมากครับเกงพวกนี้อายุสามสิบ สี่สิบปีห้าสิบปีร้อยปีนะครับ แต่ก็มีมากมายกว่านี้ครับ แต่เราก็ยังไม่ได้ลงให้หมดนะครับ เดี๋ยว นั้นพาครอบครัวไปรับรางวัลครับ ที่นี่จะขึ้นรับรางวัลบ่อยนะครับถ้าประกวดที่ไหนนะครับ ไปดู ก็จะดู รางวัลจะเยอะครับที่นี่จะมีรางวัลเยอะนะครับ จะมีรางวัลเยอะนะครับ นี่ก็ได้ไปปั่นจักรยานนะครับ เขาเก็บสะสมไว้นะครับเพื่อเอาเข้าพิพิธภัณฑ์ รางวัลนะครับ ทีนี้เราก็จะมีศูนย์เรียนรู้นะครับ จะมีนาฬิกาโบราณนะครับ รูปท่านเจ้าพระคุณปู่ทวด ปู่เทพกุดรนะครับ นาฬิกาโบราณครับ อันนี้ของปารีสนะครับของฝรั่งเศสนะครับ ฝรั่งเศสใหญ่มากครับเดินทุกตัวครับเดินตรงทุกตัวครับ ยังมีอีกเยอะนะครับนี่ส่วนเล็กๆนะครับเราเอาให้ชมนะครับ ถ้าพิพิธภัณฑ์เราเสร็จของพวกนี้จะเข้าไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์มีอีกมากมายครับตั้งแต่ยุคร้อยกว่าปีนะครับนะครับ นะครับพวกนี้เดินทุกเดินเดินทั้งหมดนะครับ อันนี้เราส่วนหนึ่งเราก็เอามาเรียบเรียงให้ทุกท่าน ได้เรียนรู้ได้ศึกษาก่อนก่อนครับคนที่มาเยี่ยมมาเที่ยวชมบ้านหอศิลป์ก็จะได้เห็นของในส่วนหนึ่งเล็กๆนะครับ นะครับถ้าบ้านถ้าพิพิธภัณฑ์สร้างเสร็จก็เดินกันเป็นวันไม่หมดแล้วครับดูเป็นวันไม่หมดแล้วครับ นะครับ อันนี้เราสะสมตั้งแต่เด็กนะครับ ไม่มีเหมือนกันสักสักตัวนะครับนาฬิกาที่นี่จะไม่เหมือนกัน เราเป็นนักสะสมเราจะไม่สะสมเหมือนของของเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันเพราะว่าเราเราเรามีความคิดจะสร้างพิพิธภัณฑ์ เพราะคนต้องต้องดูในพิพิธภัณฑ์ต้องมีไม่เหมือนกันนะครับ ต้องมีไม่เหมือนกันทุกอย่างจะไม่เหมือนกันครับ ทุกอย่างจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่พวกเงินตาตั้งแต่เราเกิดมาตั้งแต่เรายังไม่ทันนะครับเงินพุทธด้วงเงินห้อยเงินราง เงินช้างสามเสียนนะครับนี่ครับ เงินพวกนี้เรายังไม่เกิดนะครับนะครับ อันนี้เราเกิดแล้วนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็มีชีตให้อ่านครับมีแผ่นชีตให้อ่านนะครับเรื่องเงินตาเป็นมาอย่างไงนะครับ เงินครับนี่เราแค่จัดเรียงไว้ เล็กๆน้อยๆนะครับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบท่านทรงผนวดนะครับ เหรียญใหญ่มากครับ รัชกาลที่เก้าทั้งหมดนะครับ นี่ครับ คือที่นี่คุ้มครับศูนย์เรียนรู้ที่นี่คุ้มนะครับนี่แค่ส่วนเล็กๆนะครับนี่คือส่วนเล็กๆส่วนเล็กๆนะครับ นะครับเราจะดูข้างนอกอีกครับ หม้อไหสังคโลกนะครับ ดูนี่ก่อนครับ ดูนะครับ ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ไม่ได้ใช้ไฟส่องนะครับเอาแค่คร่าวๆนะครับ หม้อโบราณครับ กำไลกำไลหยกโบราณนะครับ เราจะเก็บเข้าอย่างนิดหน่อยครับตามกำลังครับ ส่วนไหนก็บำรุษเราเก็บไว้ให้เราก็เก็บต่อนะครับ ส่วนไหนที่มีเราก็ เราไม่มีเราก็หาเข้าครับ เพื่อตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วต้องเป็นของเก่า นะครับ เรามีภาพนี้มีต้องมีทุกบ้านนะครับ สมัยก่อนภาพเก่าๆบ้านพ่อก็เอาเก็บมาไว้ที่นี่หมดเลยครับ แล้วก็ไปหามาอีกนะครับที่เขาวางขายนะครับ เนี่ยรูปผมครับ บรรณานุกรมครับ เขียนให้เกียรติผมด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ของ คนที่มีบทบาทในสมัยนั้นครับ คือทวดน้าครับ นี่ก็เขียนชื่อผมนะครับกิติศักดิ์เข้าของผู้สืบเสื้อสายพระภักดีเดชะท้าวอินนะครับ ในหนังสือบรรณบรรณานุกรมครับ บรรณานุกรมนี้ของทุนของพลเอกมูลนิธิ วีรบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ ซื้อเก่าครับส่งมาให้ครับ เก็บไว้ครับเป็นหลักฐานนะครับ ว่าบรรพบุรุษเราได้เคยรับใช้รัชกาลที่สามที่สี่นะครับ โอ่งนี้โอ่งร้อยกว่าปีครับพวกนี้ร้อยกว่าปีกินหางข้าวพวกนี้ร้อยกว่าปีครับ พวกนี้จะหายากครับพวกนี้ บางท่านก็มีเยอะนะครับบางท่านก็มีเยอะนะครับอันนี้เราก็เก็บได้ สำหรับที่เรา ทุนตามทุนตามกำลังเราครับเราชอบทางนี้นะครับ ฐานไถนะครับมีเก็บหมดแล้วครับ เครื่องมือช่างเก่าๆนะครับเก็บ ตั้งแต่วัดเก่าสมัยมาสร้างบรรพบุรุษมาสร้างไว้สมัยโบราณโบราณร้อยปีหนึ่งแบบปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับวัดอรัญเก่า คือรูปบรรพบุรุษนะครับ พวกหินเทาดีครับรุ่นเก่าๆครับ ลูกปัดเทาดี รูป บูรคษัตริย์ทุกองค์เอาไว้บูชาครับกราบไหว้ขึ้นน้ำถวายน้ำนะครับ นี่ส่วนเล็กๆครับส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าสร้างพิพิธภัณฑ์เสร็จเราก็จะปั้นรูปบูรคษัตริย์ทุกองค์นะครับแล้วก็ เราเรื่องประวัติท่านนะครับที่ได้มีรวบรวมประเทศให้เราอยู่นะครับแล้วก็ ความเป็นมาของการสร้างเมืองคำของบรรพบุรุษอีกนะครับ อันนี้สำหรับคนชอบทางนี้นะครับ อันนี้สำหรับคนชอบทางนี้อันนี้ก็มีนิดหน่อยครับมีอย่างนิดๆหน่อยๆครับ มีอย่างนิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็จะโชว์มากไม่ได้ครับเพราะว่าสถานที่ไม่พอสถานที่เราเอาบ้านเป็นบ้านหอศิลป์ก่อนนะครับ ต่อไปก็เอาสร้างพิพิธภัณฑ์เสร็จเราก็จะได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็คือเป็นห้องยีนครับ ห้องยีนรีวายมี คือของวินเทจครับ พวกนี้วินเทจหมดเลยครับ เลิกผลิตหมดแล้วครับ มีป้ายกระดาษครบครับ เราเป็นนักสะสมแต่เด็กนะครับ ตั้งแต่สมัยตัวไม่กี่บาทนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ ซื้อหาไปได้ครับ แพงมากครับของพวกนี้ครับ แต่ว่าเป็นพ่อค้าขายกางเกงยีนด้วยครับ อันไหนที่เราเป็นของเก่าโบราณเราก็จะเก็บเข้าเก็บเข้า เก็บแบบไม่รู้ครับ เก็บแบบแบบรู้ว่าเก่า แต่ไม่รู้ว่าเป็นมาอย่างไง เพราะสมัยก่อนยังไม่มี ไม่มี Google ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีมือถือ ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีอะไรครับ ตำรับตำรา ก็เป็นขาวดำนะครับ ก็สุ่มสุ่มเก็บนะครับ เก็บเพราะชอบ นะครับ เพราะว่าเป้าหมายว่าจะเอามาสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับ เราชอบ เก็บด้วยความชอบ นะครับเก็บด้วยความชอบนะครับดูครับ พวกบิ๊กอีทั้งนั้นเลยครับ เข็มขัดบิ๊กอีรีวายหนัง หนังช้างหนังอะไรพวกนี้ครับสมัยก่อนครับ นี่คือ มากกว่าหลายหลายร้อยตัวครับนะครับ หลายร้อยตัวนะครับ ผมว่า เกือบพันนะครับ <laughs> เป็นพันนะครับ แต่ว่า แต่ว่ามีมีหลายยี่ห้อสภาพดีๆครับ ตั้งแต่ปีพศสองพัน ปีคคศนะคศ หนึ่งแปดเจ็ดสามครับ ก่อนสงครามโลกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับตั้งแต่ใช้ผ้าเบราดักผ้ากระจงเกวียนนะครับพวกนี้ริมเขียวริมเหลืองริมอะไรพวกนี้ครับ นะครับ หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดสามถึงปีสองพันสามครับที่เก็บไว้นะครับ เป็นพวกรีวายหรือหลายแบรนด์นะครับ และหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ใช่ยี่ห้อเดียวนะครับ เราเป็นชอบนะครับ ของพวกนี้ถ้าไม่เก็บตั้งแต่เด็ก ไม่มีเก็บไม่มีไม่ไม่มีทางที่จะหาได้ครับ เพราะสมัยนั้นคนยังไม่รู้ครับ แล้วก็เก็บมาเรื่อยๆครับ ต้องมีเป้าหมาย วางเป้าหมายไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี เราวางเป้าหมาย สามสิบ ปีถึงจะเก็บของพวกนี้ได้ครับ เก็บไว้ก็ พอเราอายุห้าสิบ เราก็ถึงจะ มา สร้างโครงสร้าง นะครับ คือมีเป้าหมาย สามสิบ ปี เราเก็บแต่อายุสิบกว่าปีนะครับ นะครับ พอเราเก็บพอพอจำนวนพอจะได้เราก็ถึง มาสร้างโครงสร้างนะครับ แล้วก็ ต่อยอดเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านหอศิลป์ก่อนนะครับนะครับ ก็คือนี่แหละครับ เราชอบทางนี้เราก็สนุกทางนี้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็อยากให้ เอฟ ซี ถ้า ถ้าสนใจมาเที่ยวก็ค่าเข้า สองร้อย บาทนะครับ เอาพระเครื่องมาตรวจสอบองค์ละ ยี่สิบสี่ บาท ค่าเข้า สองร้อย บาทนะครับ ตรวจสอบนะครับนะครับ เงิน สองร้อย ก็จะเอาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็เอาไปสร้างพิพิธภัณฑ์ซื้อปูนซื้อหินซื้อทรายนะครับ นะครับ เพื่อให้คนเรียนรู้นะครับ อีกมากมายครับ อย่างในการนี้มีอีกเป็นร้อยครับนะครับ เราโชว์ไม่ได้ครับ เพราะสถานที่ไม่มีนะครับ สถานที่ไม่พอนะครับนะครับ ครับ สวัสดีครับ